มาเอาไปแล้วครับ40กระสอบคุณพิษ กระสอบข้างใน อยู่ด้านใน40กระสอบ
สวัสดีครับสวัสดีกันอีกครั้งกับรายการเกษตรกล้วยๆครับวันนี้เกษตรกล้วยๆพาพ่อแม่พี่น้อง มาดูครับวัตถุดิบนะครับที่เกษตรกล้วยใช้ในการทำเกษตรนะครับอย่างแรกที่ท่านผู้ชมเห็นตามภาพก็คือปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือสารปรับปรุงดินนะครับแล้วต่อหน้าท่านผู้ชมนี้นะครับก็เป็นน้ำหมักหลักหมื่นนะครับและกระบวนการวิธีการใช้นะครับทั้งสูตร1สูตร2สูตร3นะครับที่เกษตรกล้วยๆเอามาใช้ในแปลงแตงกวาแปลงมันสำปะหลังของเกษตรกล้วยๆเองนะครับแล้วก็ให้ได้เห็นผลผลิต ที่ดีนะครับเป็นที่ประจักษ์ไปอย่างต่อเนื่องนะครับวันนี้เกษตรกล้วยก็ได้มาคุยนะครับเรื่องราวการทำเกษตรโดยใช้อินทรีย์ประยุกต์นะครับก็ควบคู่กับเคมีทำให้ลดต้นทุนในการใช้สารเคมีนะครับแล้วลด ความเสี่ยงอันตรายจากเคมีต่างๆนะครับกับ การทำเกษตรทำให้พี่น้องเกษตรกรนั้นปลอดภัยนะครับแล้วก็ต้นไม้เราเจริญเติบโตงอกงามนั่นเองนะครับผม
หมดยอดแล้วแต่แปลงนี้ของเกษตรกล้วยๆเพิ่งตัดไปได้มีดที่อะไร
มีที่ 7ค่ะ
วันนี้เป็นมีดที่7นะครับตัดไป6มีดแต่ น้องแตงกับทะลุทะลวงค้างกันหมดแล้วโดยเฉพาะโซนด้านหัวแปลงด้านนี้ครับที่หญ้าไม่แน่นนะครับดูครับ จะเยอะมาก
แปลงนี้ งามมากค่ะ
งามมากนะครับแล้วก็ทำแบบนี้นะครับมันจะเป็นอุโมงค์นะฮะได้กลับกล้องกลับไปดูเลยนี่นะอุโมงค์จะอยู่ด้านหลังของกล้องนะครับเดี๋ยวนะอันนี้เห็นไหมน้องแตงยื่นเข้ามาหากันแล้วนะครับ ยื่นมาหากัน เพียงไม่กี่วันนะครับ เนี่ย ตะข่าย ยื่นหากันนะอันนี้ก็ยังไม่เอานะครับ เลื้อยมาแล้วฝั่งนี้ก็เลื้อยมาแล้วฝั่งนี้ก็ยาโน้มมาแล้วนะครับเท่าว่า อุโมงค์ตรงนี้ก็จะได้ เป็นพื้นที่ในการเกาะยึดของน้องแตงแล้วทำให้เถาแตงไม่ทึบนั่นเองนะครับโปร่งแสงโปร่ง โล่งนะครับลงผ่านได้ดีลูกที่ออกมานั้นก็จะติดสมบูรณ์ติดและสมบูรณ์จะทำให้เราจะได้ผลผลิตอีกนะครับไม่ใช่มาเหมือนแปลงในนาเกษตรกล้วยๆที่ผ่านมาครับ ขึ้นไปแล้วเลยยาวแบบนี้ครับก็ตกมาม้วนมาพับถึงข้างล่าง ลงอีกมาอีกเมตรนึงมันทำให้เป็นประสบการณ์ที่เราว่าเสียผลผลิต ที่มีการกดทับของเถาและใบนะครับ เดี๋ยวไปคุยกันที่ร่มๆนะครับวันนี้ก็ได้เห็นเรื่องราวการทำตะข่ายแล้วครับแบบนี้นะครับ
นี่ก็เป็นอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับที่เป็นผลิตภัณฑ์ที่
จะได้สมบูรณ์แบบโต๊ะละมานะครับดอก แตง
เกษตรกล้วยได้ปลูกเองก็คือน้องแตงกวานั่นเองนะครับก็ได้ ปลูกดูแลจนจบครบกระบวนการนะครับกด ฉีดทั้งฮอร์โมนสูตร1สูตร2สูตร3แล้วก็สารปรับปรุงดินสูตรอาจารย์พจน์นะครับปัญญาวรธรรม มาจนถึงขั้น สูงสุดก็คือการหยุดเก็บเกี่ยวผลผลิตนะครับ เราก็ยังได้เอาผลิตภัณฑ์นี้มาใช้อีกก็คือในการปรับปรุงนะครับปรับปรุงดินนะครับโดยการ ฉีดพ่นนะครับในแปลงเก่าที่เราหยุดแล้วนะครับแล้วก็ฉีดพ่นทั้งตะข่ายแล้วฉีดพ่นทางดินเพื่อควบคุม การเจริญเติบโตการฟักไข่ของไข่หนอนไข่แมลงต่างๆนั้น แล้ว กลุ่มบาซิลัสกลุ่มเชื้อรานะครับก็ ป้องกัน ก่อนที่เราจะปลูกอันนี้ก็เป็นขั้นตอนที่อยู่ในกระบวนการหลังจากดูแลน้องแตงจนได้ผลผลิตเรียบร้อยนะครับเราก็มาดูแล เพื่อจะเอาไปปลูกในรอบต่อไปก็คือปลูกซ้ำในแปลงเดิมก็ใช้ ส่วนผสมส่วนประกอบก็คือทั้ง ปุ๋ยอินทรีย์เคมีหรือว่าสารปรับปรุงดินหรือว่าน้ำหมักหลักหมื่นนะครับอย่างแรกที่ใช้ก่อนก็คือสูตรที่3นะครับสูตรที่3อยู่ในขั้นตอนการเตรียมดินนะครับเกษตรกล้วยๆก็ฉีดนะครับ เพื่อควบคุม <coughs> การฟักตัวของไข่หนอนไข่แมลงเชื้อรา กลุ่มไวรัสนะครับต้านไว้ก่อนนะครับเท่ากับว่าเราก็สามารถปรับใช้ประยุกต์ใช้ในพื้นที่เดิมนะครับเพื่อลดต้นทุนในการผลิตนั่นเองตะข่ายเราก็ใช้ที่เดิมแปลงเราก็ใช้ที่เดิมนะครับเชือกที่เดิมนะครับแล้วก็ผลผลิตของเราจะได้มานะครับโดยที่เราเริ่มต้นทุนที่ต่ำลงนั่นเองนะครับกระบวนการพวกนี้เป็นกระบวนการที่สำคัญนะครับ ที่การใช้สารปรับปรุงดินแล้วก็น้ำหมัก สูตร3นะครับอยู่ในช่วงหลังการเก็บเกี่ยวก่อนการจะเริ่ม ปลูกซ้ำในที่เดิมอันนี้ก็เป็นตัวอย่างที่เกษตรกล้วยได้ทำ ซ้ำๆมาหลายๆแปลงนะต่อเนื่องนะครับ มา ดูทางส่วนของพี่น้องที่ปลูกมันสำปะหลังนะครับ น้ำหมักหลักหมื่นนั้นก็มีช่วยการช่วยนะครับในการบ่มชุบแช่ก่อนที่จะนำไปปลูกนะครับเพราะว่าถ้าเราบ่มชุบแช่ก่อนนำไปปลูกนั้นนะครับ คำสั่งของน้ำหมักหลักหมื่นในสูตรที่1นะครับจะคำสั่ง ให้นะครับน้องมันสำปะหลังนั้น แตกใบนะครับแตกใบ หรือแตกตานั้นก่อนที่จะลงไปปลูกนั่นเองนะครับเกษตรกล้วยก็ได้นำ ใบชุบแช่นะครับในสูตรที่1นะครับอัตราการแช่ก็ 10 ซีซีต่อน้ำ10 ลิตรนะครับแล้วก็แช่ไว้20 นาทีบ่มไว้นะครับ 2-3 คืนนะครับ ดังนั้นแล้วน้องมันที่ไปปลูกก็
ก็เจริญเติบโตนะครับก็คือปลูกปั๊บ ได้แสงได้อากาศดีครับก็แตกยอดแตกใบทำให้ลดเวลาการที่น้องมันตากแดดตากฝนนะครับป้องกันการตายหรือการเกิดของท่อนมันนั่นเองอย่างนี้เท่ากับว่าติดทุกต้นนะติดทุกต้นนะแล้วเราก็จะได้มั่นใจว่าไม่ต้องทำงานซ้ำซ้อนนะครับผมส่วนทางดินนะครับที่ ใช้กับมันสำปะหลังนั้นก็คือ อินทรีย์เคมีหรือปุ๋ยหมักสูตรอาจารย์พจน์นะครับ ก็ เป็นตัวอย่างนะครับเราสามารถนะครับวานรอบๆโคนต้นได้นะครับไม่ว่าจะเป็นไม้ผล
พืชล้มลุกอย่างเช่นพืชผักสวนครัวนะครับเราก็ใส่ หว่านได้เลยอย่างตรงนี้เกษตรกล้วยก็มองให้ท่านชมเห็นนะครับว่าไอ้เม็ดดำๆเม็ดดำๆเต็มไปหมดเนี่ยครับกระจายไปทั่วแปลงนะครับก็เป็นส่วนรวมของอาหารของจุลินทรีย์และอินทรีย์และธาตุต่างๆที่เหมาะสมกับการ เจริญเติบโตของพืชผักสวนครัวนะครับฉะนั้นก็เป็นประโยชน์กับดินนะหรือว่า พระแม่ธรณีเรานั่นเองนะครับวันนี้เกษตรกล้วยๆก็มาแนะนำวิธีการใช้นะครับ ปุ๋ยอินทรีย์เคมีนะครับ น้ำหมักหลักหมื่นทั้ง3สูตรครับ เผื่อพี่น้องเกษตรกรจะเอาไปใช้ในแนวทางไหนนะครับก็จะได้เป็นประโยชน์นะครับแล้วการสั่งซื้อนะครับ อาจารย์พจน์ได้ให้นะเกษตรกล้วยๆเป็น คนจะ แบ่งปันนะครับก็คือเป็นคนจัดเรื่องราวการจำหน่ายให้กับพี่น้องเกษตรกรนั่นเองนะครับก็ติดต่อมาทางได้ครับมาทางเบอร์โทรเกษตรกล้วยครับ063 452 8941นะครับหรือ ID Line ครับ AIAMDST8 เดี๋ยวจะขึ้นเป็นตัวหนังสือให้ท่านผู้ชมนะครับสามารถ โทรมาคุยก่อนนะครับว่ามันใช้ยังไงราคาเท่าไหร่นะครับ มีประโยชน์กับพืชเราตรงไหนเราปลูกอะไรนะครับวันนี้ก็คุยกันให้เข้าใจก่อนเอาไปใช้นะครับเราจะใช้ได้เต็มที่และเต็มประสิทธิภาพนั่นเองนะครับ จากที่เกษตรกล้วยได้คลุกคลีกับน้องแตงกวาหรือการปลูกแตงกวานะครับ ผลผลิตของเกษตรกล้วยก็ดีวันดีคืน ขึ้นทุกวันนะครับก็เนื่องจากมาใช้ อินทรีย์โดยใช้น้ำหมักหลักหมื่นนะครับทั้ง3สูตร แล้วก็ใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีก็ทำให้หนึ่งครับลูกคงเส้นคงวาวสวยเป็นมาตรฐานเป็นที่ต้องการของพ่อค้าแม่ค้าแล้วก็ได้ราคาที่สูงนะครับสำหรับท่านใดที่ได้ชิมได้ลิ้มลองก็เป็นต้องติดใจนะครับอันนี้ก็คือประโยชน์ของอินทรีย์ที่มาจากน้ำหมักหลักหมื่นนะ หรือสารปรับปรุงดินของอาจารย์พจน์นะครับก็ ถือว่าเป็นสิ่งที่ตอบโจทย์นะครับกับเกษตรกล้วยๆจากการปลูกพืชผักปลูกมันสำปะหลังปลูกแตงกวามาก็เอามาถ่ายทอดให้กับพ่อแม่พี่น้องเพื่อจะได้เอาไปใช้กันอย่าง ถูกต้อง ได้มีประสิทธิภาพแล้วก็เราจะได้ปลอดภัย ทั้งตัวเราทั้งผู้บริโภคแล้วเพิ่มพูนผลผลิต อย่างที่อาจารย์พจน์ว่านะครับ1 ปีปลดหนี้2 ปีมีเงินเก็บนะครับนี่แหละครับที่อาจารย์พจน์ว่านะครับ บางทีบางแปลงอันนี้อย่างแปลงน้ำตกชุดที่แล้วนะครับ สวยงามอ ลังการบางทีค้าง แตงนะครับเอาไม่ไหวเอาไม่อยู่นะครับ เนื่องจากความงามนี้เป็นแตงที่ปลูกในฤดูแล้งนะครับที่ผ่านมานะครับ ผ่าแล้งปลูกผ่าแล้งนะครับ ค้างแตงก็ หักล้มระนาวเพราะน้องแตงงามจัดงามมากครับงามมาก นะครับสูงทะลุค้างทะลุทะลวงค้างหักเลยนะครับ
นี่ตรงนี้ก็คือที่เกษตรกล้วยได้ดึงไว้แล้วนะครับ ตะข่ายตึงเปี้ยเลยครับ ก็ใช้เชือกฟางนะครับดึงขอบด้านสองข้างนะครับโดยการที่เราตัดฟาง สั้นๆนะครับ มัดกับขอบตะข่ายนะครับมัดขอบตะข่ายที่เราดึงไว้นะครับขอบตะข่าย แล้วก็ไปเกี่ยวกับเชือกเส้นบนนะครับเป็นแนวสลับฟันปลาไปเรื่อยๆนะเชือกบนสุดนะ เกษตรกล้วยก็สลับฟันปลาไปนะครับ สลับกับตะข่ายแล้วก็ไอ้ น้องแตงที่ยื่นมาแล้วความจริงเราต้องทำก่อนเนาะเพื่อเถาแตงจะไม่มาเกี่ยวเราก็ต้องยกๆหน่อยๆนะระวังเพราะว่าช่วงนี้ครับ ลูกเล็กแต่ลูกอ่อนของเขาเยอะมากนะครับเยอะมากเราก็ต้องระวังนะครับเพราะว่าตะข่ายนั่นแหละจะเป็นตัวที่ไปเกี่ยวให้เขาขาดนะครับนี่นะครับ นี่เราก็ได้ตึงนะครับเห็นไหมครับสังเกตว่าเราก็ได้ตึงตะข่ายตึงๆแล้วครับแล้วก็เถาน้องแตงนะครับที่เยอะเย้ย ย้อยออกมานะครับเราก็มาจัดเดี๋ยวเขาก็เลื้อยเองนะครับไม่ต้องจัดก็ได้นะครับ เลื้อยเองนะครับมานี่
หาที่เกาะใช่ไหมคะ
เกาะนะครับเกาะก็เป็นหลังคาอุโมงค์นะครับตอนนี้ก็เป็นการดีสำหรับ น้องๆที่ก็มาเก็บแตงในแปลงเกษตรกล้วยๆครับจะได้ไม่ตากแดดละจะได้มีร่มลำไรลำไรละนะครับก็ถือว่าเป็นแสลม คุมให้เขานะครับเดี๋ยวก็เลื้อยฝั่งนี้ก็จะเลื้อยมานะครับ หากันนะครับก็จะทำให้เป็นอุโมงค์แบบโปร่งแสงนะครับส่วนนะครับส่วนน้องแตงที่เป็นแขนงนะที่ยืดออกมานะครับเดี๋ยวเราก็ใช้เชือก เดี๋ยวนี่ครับ เชือกกระสอบที่เกษตรกล้วยนะครับ มัดยอดนะครับ แขนงที่ออกมาด้านข้างครับเราก็ใช้เชือกกระสอบนะครับ ผูกมัดไว้นะครับแล้วก็มา เริ่มเกี่ยวตรงขอบตะข่ายเช่นกันนะครับเพื่อให้เขาได้เลื้อยมาจากฝั่งนู้นนะครับ นะฮะ ฝั่งริมนะครับริมใดริมหนึ่งแล้วก็เลื้อยมาตรงกลางนะครับแล้วเขาก็จะมาประสานกันนี้เท่ากับว่านะครับพื้นที่ระยะของน้องแตงที่จะเลื้อยมาครับฝั่งนี้ก็ได้มาประมาณ60เซนเพราะว่าเราห่างกัน1.50 เมตรเนาะมันก็75เซนนะครับจะทำให้มีพื้นที่ในการเลื้อยเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ในการเก็บลูกนะฮะในครั้งต่อไปนะครับ ก็จะง่ายละนะครับ
นี่แหละครับก็ มาถึงเรื่องราวถ้าเราดูแลเขาดีนะครับจากกลุ่มอินทรีย์นะครับมันก็สู้เคมีได้อย่าง เหนือชั้นเช่นกันนะครับอย่างที่เกษตรกล้วยได้ปลูกมาเนี่ยครับใช้อย่าง ควบคู่กันไปก็ได้นะครับ อินทรีย์ด้วยเคมีด้วยนะครับ แล้วเราจะได้ ผลผลิตที่ดีขึ้นนะครับ นี่แหละครับ ก็เรื่องราวการใช้น้ำหมักหลักหมื่นและปุ๋ยอินทรีย์เคมีของอาจารย์พจน์ปัญญาวรธรรมนั้น ก็ได้ผลตามจริง วันนี้เกษตรกล้วยๆก็ต้องขอกล่าวลาในคลิปนี้นะครับ ในการใช้ปุ๋ยอินทรีย์เคมีและน้ำหมักหลักหมื่นของอาจารย์พจน์ทั้ง 3 สูตรครับ ถ้าใครสนใจต้องการอีกครั้งหนึ่ง 0634528941 หรือ ID Line AIAMDST8 แล้วติดตามเกษตรกล้วยๆมาครับ เราเจอกันครับ สวัสดีครับ